สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถที่ร้านนะคะ เป็นรถของทาง Step 9เองนะคะ คันนี้ก็งบประมาณจัดไปที่ประมาณ 600,000 นะคะสำหรับงบแต่งทั้งคันนะคะพามาดูรอบคันกันก่อน คันนี้เป็นทรงมาเฟียนะคะ เดิมทีทำเป็นทรงอเมริกานะคะ ตอนนี้ทำเป็นทรงมาเฟียบ้างนะคะ เพราะว่าทรงอเมริกาเรามี Raptor กับ Ford Ranger ของเราอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาคันนี้มาจัดเป็นทรงมาเฟียกันนี่ ให้ดูรอบคันกันก่อน คันนี้เอาไป wrap เป็นสีดำด้านมานะคะ แล้วก็ใส่ชุดกันชนหน้าเป็นของ Y นี่นะคะ เป็นตัวกันชนข้างหน้า แล้วก็จะมีข้างหลังด้วยนะคะ แต่ว่าคิ้วเนี่ยไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวพาชมล้อยางกันเลยนะคะ นี่ ล้อนะคะเป็นตัว EZ01 ตัวนี้เป็นล้อฟอร์ดแท้นะคะสเปค 22 กว้าง 9.5 นะคะ Offset บวก 18 สีดำเงา ยางเนี่ยก็จะใส่เป็น AMP ATA นะคะ 305 40 22 นะคะ ลายนี้เลย เสียงจะเงียบกว่าตัว MTA อยู่แล้วนะ ทรงมาเฟียก็ต้องจัดแบบนี้เลย สเต็ปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องปาดนะคะ แล้วก็โหลดลงนะคะ ดูที่ช่วงล่างดีกว่า ช่วงล่างเนี่ยใช้เป็นโช้ค PROFENDER OEM 2.5 นะคะสำหรับคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเป็น PROFENDER PIGGYBACK 2.5 นะคะ สามารถปรับได้ 8 ระดับ คือคันนี้เอาไปวิ่งต่างจังหวัดมาแล้วนะ แบบโอเคมากๆเลย ไม่โคลงเคลงขับดีนะคะ feel ก็ นิ่มหนึบเบรกมั่นใจ มาดูเบรกใกล้ๆกันดีกว่า อันนี้ให้ชมหลายรอบแล้ว พาชมใกล้ๆรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกสีเขียว candy นะคะ หรือว่าเขียวปีกแมงทับก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เบรกเนี่ยคู่หน้า 6 pot นะคะ จาน High Carbon นะคะ คู่หน้า 410 คู่หลัง 400 นะคะ ตัวนี้ คู่หลัง 4 pot ตัวนี้เป็นตัวเบรก 20Z นะคะ เบรกหนึบนะคะ ตัวนี้บอกเลย ใช้งานดีเพราะว่าใช้มาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยบันไดนะคะ ก็จะเป็นบันไดไฟฟ้านะคะ ต่อให้รถเราหล่มแล้ว เราก็จะยังเลือกที่จะใช้เป็นบันไดไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย เพราะว่ามันสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ นี่ บันไดเก่าไม่สวยด้วยนะคะ บันไดไฟฟ้าก็จะเรียบไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นตัว ชุดวายเหมือนกันนะคะสำหรับตัวกันชนชิ้นหลังนี่ แล้วก็จะมีตัวท่อนะคะ จริงๆท่อ HKS เขาก็มีทำแบบออกซ้ายขวาแบบ Raptor แต่ว่าส่วนตัวเอ็มชอบแบบที่มันเป็นออกข้างแบบนี้มากกว่านะคะ เสียงก็ทุ้มๆสปอร์ตนะ ขับเดินทางไกลไม่หนวกหูนะคะ ยางก็ไม่ได้เสียงดังไม่หนวกหูนะ ใช้งานง่ายนะคะ ใครที่ชอบทรงแบบแนวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งรถนะคะ ส่วนทรงอเมริกาก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ก็ใช้รถทั้งสองคันนะคะ ถ้าถามว่าชอบแบบไหนมากกว่า ก็จะตอบว่าชอบเท่าๆกันนะคะ โอเค แล้วก็มีเปลี่ยนข้างตรงนี้มาด้วยนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะมีเป็นไฟคาดยาวแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เรียกว่าเพิ่มตัวคันเร่งไฟฟ้าไปด้วยนะคะ เป็นคันเร่งไฟฟ้าของ ALPHA TECH นะคะ ปรับได้ถึง 50 ระดับเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค ไปละ ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับอยากได้แนวทางแบบคันนี้เลยอะไรเงี้ยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ